สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทั้งช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official นะครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้อง
สวัสดีนางเอกสาวป๊อบสุชาดาใยขันครับพี่น้องครับนางเอกประจำบ้านน้องแต้นเนาะ
สวัสดีค่ะ โน่นแต้น
เออบ้านโน่นแต้นเนาะพี่น้องเนาะวันนี้เฮามาอยู่ที่อำเภอ
อุทุมพรพิสัย
อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับวันนี้ก็ก่อนอื่นนะครับ
เก๋
ขอขอบคุณนะครับนางเอกสาวนะครับน้องป๊อบสุชาดานะครับ แล้วก็คุณแม่น้องป๊อบนะครับ วันนี้นะครับเป็นเชฟถือว่าเชฟกระทะเหล็กเลยก็ว่าได้นะฮะ
เชฟก็ได้ได้ทำอะไรไหมก่อน
เนาะ เนาะทำแล้ว
แม่แม่ตื่นมาแต่ตีห้ามานึ่งปลารอ
อ่ะ ฮะ แม่ตื่นตีห้าอ่ะหนึ่ง
บอกว่าเพื่อนๆจะมา
หนึ่งป้านี่หนึ่งป้าถาพี่น้อง ป้ากับเป็นป้าธรรมดาพี่น้องป้านิน
อืม
อุ้ยพี่น้องพวกเนี้ย
เพื่อนเห็นลูกมีแตะพูใหญ่ๆเพื่อนกันเลยคลีน
อันนี้ อันนี้ อันนี้ไทยกินแหละจังค่อยทายแล้วพี่น้องเดี๋ยวสมัยนี้เพิ่นเรียกว่าทายแหละจังค่อยกินอันนี้บ่แม่นนะครับพี่น้องอันนี้กินแหละจังค่อยทายเนาะพี่น้องเนาะเพีย เรียกแต่ว่าบักหลายพี่น้อง อันนี้บ่แม่นแจวธรรมดาเด้อพี่น้องตำแจว อุ้ย นี่ เอกสาวประจำสองเพิ่น
ลูกสาว บ่ง่วงง่ายดอก
น้องเพลงเพลิน
อุ้ยดูสิหมูกระทะ แม่บ่ปากเลยเนาะ
น้องเพลงเพลิน คนดังประจำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะฮะน้องเพลงเพลินนะฮะจะพอในเพลงอันนั้นพี่น้องหนึ่งขอให้พอเน่เนาะพี่น้องเนาะนะอันนี้อันนี้ตั้มแจวพี่น้องตั้มแจวนี่ประกอบไปด้วยเนาะปลาแดก บักพีกเนาะแจว
จาก เอาบ่แมน
โคกสา อันนี้ตั้มแจวพี่น้อง อันนี้ก้อยแจวอันนี้ก้อยแจวนี่
เอ้พ่อพ่อกำนันหมู
อ่ะ ก้อยแจวเป็น
พ่อกินแล้วบ่
นี่บักหอมแดงน้ำพี่น้องเนาะ อ่ะ อีพอไปกำนันติดเลยนี่ ปาด
พ่อเป็นกำนัน พ่อหัวแต่เกษียณแมันบ่
สวัสดีครับคุณปอกำนัน
ปวดนะ
เกษียณสามปีแล้ว
นะครับ เกษียณสามปีแล้ว
กำนันตำบลแขม
กำนันตำบลแถม
มักหมอลำแห้งได้นี่
ปาด
<laughs>
อันตัวเงินทะลังเลยพี่น้องสีแฮบพาป้าเขาวัดมือนี่มีรถแฮบพร้อมพี่น้อง
มันบ่เป็นผาป่า
ไอ้หยัง
มันเป็นต้นเงินอันบุญบั้งไฟ
ตัวเงินบุญบังไฟกับป้าป้านั่นละป้าป้าเขาจะได้เวิร์ดปี้
มาสันดังเหมือนกันไหม
ห้ากินซีน
หมอให้หรือพ่อให้ก่อน
นี่ครับว้าคุณพลอยก็ยังรองหนุ่ม
พี่พ่อปีนี้
คุณพลอยยังรองหนุ่มเลย
ไหนแล้วค่ะ
หกสิบสองหก
พี่น้องคุณแม่
เอาลูกก็
สิบสาม
คุณแม่ไปสอนแล้ว
สวย
สามล่ะ
คุณแม่ไปสอนแล้วคุณแม่ก็ยังสวยอยู่ดิอีหลี
คุณแม่ยังบอกเกษียณเลย
อืมยัง
แม่ยัง
คุณแม่ยังแซ่บ
ยังอยู่
แกกินแต่กาแฟดำดิหุ่นแกน้อยๆแต่ก่อนแกใหญ่ดิ อืม
เพิ่นคีนเพิ่น
เป็นบอนี่ช่องไม่นี่
เขากินลีน
คอแข็งนะคะ สุจาดาพยายามกินอยู่ แต่ว่ามันถ้ากินได้มันก็ดีไง
ไหน
มันกลืนไม่ลง
อันนี้กาแฟดำ
มันมันมันบ่หวานนะ มันเราเคยกินแต่แบบชงหวานหวาน
ผม ผมก็มักในกาแฟดำนี่เพราะว่าไปน้ำมัน
จ้า
ปาน้ำมัน
ค่ะ
นกแก้วไปได้ก็กินแต่กาแฟดำ สวมโอที
พรีเซนเตอร์
ปัด คุณพ่อกินสวมโอทีดี
มีซิงค์และ
ดี โสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีสารสกัดจากโสมขวดใหญ่สิบบาทพี่น้องอีหลี
เนี่ยพี่เซนเตอร์พี่เซนเตอร์
เขาได้
นี่
ป้า
จ่ายปะ
ฮะ
ตัว
เขาได้จ่ายปะ
เขาได้ใจบ่
เขาเป็นพรีเซนเตอร์วงเด้
บอ คนที่ใจนั่นเป็นพี่พี่ฮักเป็นพี่สาวพี่เอง
พรีเซนเตอร์วงพรีเซนเตอร์วงสาวหน่อยค่ะองค์กรของเขาเอง
นี่แบบป้าดคุณพ่อกินโสมโอทีพี่น้องโสมโอทีชีวิตโอเลยนะฮะ
เออเลิศ
นะครับ
นางเอกป๊อป
ลองสมือ
นางเอกป๊อปออกมาจากหลังหันมันบอกกับพ่อ
ไว้ไม่ได้สองขวดนี่ละ
เราไม่ได้สองขวด
โอ้ยไม่ใช่เขาแจกไงเขา
บอแมน คุณพ่อสื่อเดิมอยู่ในบ้านนิ้วบ้านคุณก็สื่อตลอดโอเค
ได้ตามตู้แช่
หาซื้อตาม
บ้านเรา
ตู้อ่าร้านซื้อและตัวหวยทั่วไปทั่วไปนะครับ
เนี่ยก็ดื่ม
ก็ดื่มไปแล้ว
ข้างในไส้โฉมไหม
ส้มเขียวหวาน
อ่ะพี่น้องมาต่อหนึ่งหนึ่งไข่โตหนึ่งไข่ปะวะ บ้านไหนล่ะผ้ามาหนึ่งไข่
ดูอยู่ไหน
ยูทูบเบอร์
หนึ่งไข่ ไข่ต้มพี่น้องนี่กันนี่ หมู ทอดหมูนะพี่น้อง ทำนี่ตอนนี้เรารอพี่จุสาย ด
หมูกระทะมุมนี้มุมนี้ทาได้พระเอกสร้าง
บกระทะ
ไม่ยังมา
เสียนดาด คือว่าเกิดได้กินดาดเนี่ย
มึงจะอยู่วงไหนมึงฟังไหน
ฟัง อันโดยชาติกำเนิดเป็นคนฟังซ้ายพี่น้องคนฟังซ้ายฟังเวียง
มื่อนี้ตั้งกิน
มันนี่สมาเสียนดาดหัว
ฟังขวา เนี่ย
นะครับแม่เป็นคนเกต ย่าเป็นคนไสภูมิ
เออ
ปูเป็นคนเมืองเลยแต่ว่าปูยกมาจากฟังพี่น้องอะตัวก็คือเป็นคน
เป็นเซี่ยว
เป็นคนเป็นคนสายเป็นคนลาว
เป็นลูกเซี่ยว
เป็นลาวผสมคำเป็นสงเป็น ลาวเทิงผสมไล่ คนเป็นลาวหลวงพ่อจันทร์ลาวจำปา
กูกับหลังเวียง
ครับ ครับเป็นคนบางเวียงจันทร์ลาวจำปาสักทั้งตลาดซีน้องเนาะ
ด้วยด้วยคุณ
นะครับ ใช่ใช่นี่คนคนลาวชาติกำเนิดนะครับ
พ่อพ่อกูพ่อกูเป็นลูกเป็นลูกเซี่ยว
เบื้องนอตำล่าลาก็เลยหลุดใจ เดี๋ยวพี่สุสายันนะครับ เป็นขั้นตอนต่อเลยนะครับเราจะถุงกี่อีกกี่นะฮะ ไปเราจะดีกี่รอบนะฮะดู
เลยแม่
เดี๋ยวว่าง
จะเอาวงไหนก่อนเริ่มเลย
พี่สุมาแล้วสวัสดีครับบ้านป๊อปสุชาดาใยขันครับ
อันนี้บ้านไผ่นี่ ป้าจะเล่นใกล้บ้านเจ้าปานียคือบ่รู้
ก็ถึงชวนมากินข้าวไง
สุครับสวัสดีพี่สุครับสุนารีราชสีมาไม่ใช่ พี่สุสายใยนะฮะ
ขอบขอบพระคุณน้องป๊อปเด้อเจ้าภาพเจ้าบ้าน
จะพาเปิดบ้านครับวันนี้
พ่อกำนันด้วยพ่อกำนันหนูน่ะ
พ่อพ่อกำนันอีพ่อหวัสดีค่ะ
พอกำนันนะครับพอกำนันคุณพ่อเปิดประตูไปแล้ว
พ่อพ่อ
คุณพ่อเตรียมงานบุญของไฟมือแรง
มานี่ก่อนพี่ซื้อมาแล้ว
พ่อสวัสดีค่ะ
เจ้าของผลงานเพลงกอดน้องแน่นๆ
พี่พ่อสวัสดีจ้า
เอิ้นน้องว่าทางผ่าน
อาจจะย้อนแสงนะเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณนะคะอีพ่อ ขอบคุณนะคะ
นี่
นั่นแล้ว
บัวแดวมุดว่า
บอกเพื่อนบ้านบอกเพื่อนบ้าน
จักทอนเนี่ยนะเพิ่นเบ้าปานนี้ก็ได้
อ่าดีพ่อค่ะกอดน้องกอดน้องให้
เอาเอาพี่ดูสักแจ็คก่อน
เออเศร้าเศร้าลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
แน่นๆเนี่ ย
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
ไม่ไม่มีดนตรีไม่เป็นไร
ฮะใช่ไหม
เออใช่
รักละ
อีพ่อแล้วเสียแล้วล่ะ
ไปลบไปลบลิขสิทธิ์มีแต่ก่อนนอนแน่นเอเรียอยู่ <laughs> เอาแต่ดอก
ค่ะคุณพ่อขอบคุณหลายๆรบกวนเลยนะคะ
คุณพ่อกำนันครับคุณพ่อ
อีพ่อคือสิตื่นตั้งแต่ตี
นี่สาวป๊อบสุชาดา
นี่หอดบอลนอนเนี่ยมือนี่
ตีสามเนาะเมื่อนี้เนาะ
ค่ะ
ตีสามลูกคุณแม่กับเขาไว้ลูก
นี่อันนี้อันนี้ อันนี้แม่แม่มาหนึ่งปลาตั้งแต่มื้อเช้าพุ่นมาสั่นแม่มาหนึ่งปลาทา
อะไรวะ อืม
แม่หนูแม่หนูนะเนาะ
แม่เดือนแม่เดือนพ่อหนู
แม่เดือนแม่ แม่เดือนพ่อหนูเออแม่เดือนพ่อหนู
คุณครูเดือน
คุณครูเดือนคุณครูสาวสวย
ปลาอร่อยมากเลย ปลาหวานหวาน
มีอีกตัวหนึ่ง รอป๋ามดกับพี่สูมากิน
นั่นเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ
เนื้อ
ก็คือรอโดยเฉพาะเลยนะฮะ
แล้วกินน้ำพอวะ
เอารับแขกเด้เพิ่นเป็นเจ้าบ้านเด้
อร่อยอร่อย
อืม
อร่อยมากหิวมากเลย
ค่อยกลับนะ รอเต้นรถแห่ก่อน
ไปถ่ายคอนเทนต์
นี่ประมาณสามโมงเช้าเขาก็แห่
ไปไปถ่ายคอนเทนต์ถวาย
เออโอ้ยได้อยู่ดีปกติไง
ถวายต้นดอกเงินเด้มื้อนี้
มันเต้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 นของใครเต้นรถรถ
นี่ไง
บุญบั้งไฟเด้
บุญบั้งไฟเดือนหก
นี่
กลับบ้านเฮามาเอาบุญเดือนหก
ป้า
เออลิขสิทธิ์
ป้า
เอาวะ
อันนี้ป้าป้า
ป้าเอาเงินมา มา มาต่อยอดบุญน้ำเพิ่นได้แล้ว
ต่อเด้
นี่
เดี๋ยวตอนสิถวายเขาจังต่อก็ได้
มือนี้มือวัน มือนี้มือดีมือสามวันดีครับมืออันทำบุญวัน
เมื่อสันวันดีอยู่แต่ว่า
แมน
ลึกๆแล้วมือมือ
เลิกพอดีเลย
เออมือนั่นละมือ
ก็ยังดีอยู่นะ
ได้ไง
ผี
เดี๋ยวจังบอก
อันผี
พี่น้อง
น้องดีมน้องดีมไป
มือ
ติดต้นไม้ป่า
มือลูกสาวเพิ่นเอิ้นเนาะ
เป็นน้องฉันเอง
มือไปพี่น้องนี่ เดี๋ยวมาพอกัน เอาซักโทรศัพท์มันห่อนกูตุก อันนี้ป่ามด
แห่ตัว ค่ะมันนี้ บุญบ้านโนนแต่
กินบุญบ้านโนนจัน บ้านโนนแต้ อำเภอตำบลแถมอำเภอ
แถม
ตำบลแขมอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ
นี่
ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว นั่งต้องโดนบ่ได้กิน
ป้า นั่ง
แม่
อ่ะ
คน
ตำรวจคอย
บ่เห็นตัว
เห็นแม่
คอยเปิดว่าพ่อ
มันเตียงไว้มุเห็น
แต่แต่แต่
เพิ่นเสียงดอกกระเจียวเนี่ย
อันนี้เนี่ยอันนี้
สุสายมากก้นตัว เห็นบ่นี่ มากก้นเห็นบ่ดอกกระเจียวเป็นผู้อื่นกินเอา
ดอกกระเจียวจุ่มจีนปิลีขึ้นบนฟ้าน้ำเดือดตั้งตา เอาว่าเนาะ
พี่เซนเตอร์
โคตร
ลำ
ก็มีอยู่กับมานะคะกำลังทานอยู่ที่
ปานนึง
มุมเปลี่ยนมุม
ขอเพจอ่ะพี่น้องครับป้าหาทางพี่น้องคลิปนี้มีสักสูนะครับขอรับขับสู่พี่น้องเนาะ ตอนรับขับสู่พันนะ ตัวก็ไปสองบาท ตั้งกล่องมันกระจักในห้องเนาะเอาคนเอกป้อมนะสำหรับวันนี้นะครับ ไปเจอกันที่เยส
บุญบังคอนแตนค่ะ
โอเค มาน้องครับพี่น้องครับกลุ่มปิดนะครับสามร้อยบาทครับ